พี่น้องมาแต่ตลาดเด้อสบายดีจ้าทุกคน
สบายดีพี่น้อง
มาแต่ตลาดไปซื้อผักหมี่สีส้ม
มีมอนห้าก็กินเขาแล้วงมผโตเวียน
ซื้อไข่มดแดงซื้ออัน ซื้อน้ำเค็มพี่น้องซื้อกระเปียก อันนี้นะ
บอกกินดอกเขาก็ก้อนก็ได้ บอกกินเขา
มากินมาลูก
อืม เขาเคยเห็นว่าให้ใส่แต่นั้นบอกกิน
อ้าวโป่งนี้ล่ะ กินบางทีเรากินตับเด้
อืม อืม
เนาะกินปิ่งตับนะลูกเนาะ
เอาไปก็จะกิน กินนมล่ะจ้าก็กินค่ะ
เอาละ เอาไว้เขากินค่ะ เอามาเอามาก่อนเขาหิวเรื่องขนม
ก็ขึ้นมากินที่ท้องที่ละบ้าง
ขี่รถออกมาเลยแม่ อันอันหนึ่งอันหนึ่งเช้าอันหนึ่งเช้าหาเอ๊ะ มันต้องโทษมันเลย ขี่รถรถไปเอาเงินอีกหาพัน
ให้หาสิบพัน
เออ บ่โทษให้ข่อย
อยู่สวรรค์น่ะกองที่หาได้ ตลาดรักเพชร เพราะว่าอยู่นี่เพราะว่าขายเช่าหา
หิวเลย
โอ้เพราะว่า
ข่าวพี่น้องเว้ย
นั่งกินดีๆวะ งามงามนี่นะผักเนาะ ผักหอมรวมงามเลย ให้กินเลยนะคนกินเลยล่ะกินมาเลย เอาเบิ้งเอาแห้งแห้งข้าไม่หีบเลย ได้ไปได้ไข่หมดนะ
แสนหนึ่ง
ป้าจ้ะเอาไข่หมด แสนหนึ่งพี่น้องร้อยกว่าบาท ร้อยสี่สิบบาท
กินแล้วบ่อีจอยนะ
อากาศน้ำแล้วหรือผมเขาหน้าห่อบอกยังมอกิน
ลุงเอ้ย
แล้วแล้วปานนี่ฮะ
มากินข้าวลูก
มาแล้วแม่นี่
เนื้อปิ้งเส้นไก่
เขา ให้อาบน้ำซาหัว
สักแล้วแล้วสักแล้วผ่า
อาบแล้วเรียบร้อยเอากินกินลูกกิน
ได้สั่ง ถึงงานเพิ่มหัวแม่ยับไป ในร้านนั่ง หิวเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แล้วค่อยผูกกระพับจะหิวข้าวมา ไปท้าผมมา
แต่ว่าจังหึง ไปซื้อปิ้งไก่คือเฮิงแท้ สะเขาเกาหายไม่แห้ง เขาเกาหายสะเขาก็สะไม่แห้งเลย สะเอง สะสองโล
เขาเกาหายแล้วเขานวดเขายังพร้อม
เขาหวดเขาหีดเส้นหีดเอ็นค่ะ ไม่แห้งบีบเขามัด
ยังบอกหายเฮิงขนาดบอก
เอา
หายเฮิงบอก
ไอแอบเอ้ยเอ้ยจะเข้าห้องน้ำจะเข้าน้ำ ไปเขาอาบน้ำ เขาก็เฮ็ดเซยอยู่เขาเฮ็ดกินเฮ็ดหยังของข่อยเด้บ่ได้เพิ่นจับกันแพ็กนมมาถิ่มอึ้งเฮ้ยอยากกินนมบ่วะ ไปหาเต้านมมาเฮ็ดนมเพิ่นกินไปไปนอนกินอยู่ในว่าอยู่เขาจูงกับไปนอนกินอยู่ในเอาหมอนอนกับแม่ได้เพิ่นเฮ็ดแม่ยางออกมาลุกปุ๊บปิ๊ดยางน้ำก้นบัดนี้ยันคนนี้ปะอืมจะให้นางนุ่งเอาหมอนมานอนกินอยู่นี่แหละนอนเบิ่งแม่กินข้าวนี่แหละวะอืมเขาก็เอาพริกกินข้าว
คุณน้องลงเส้นไก่
ก็บ่ยากดอกคันได้วิทย์แล้วก็มันก็บ่ยากมันได้แอบไปนั่นดอกเขาบ่เห็นแม่แล้วก็สำบายบ่ได้ว่าสิแอบเพราะผลึกดอกเห็นมันเห็นแม่ขี่รถไปบ่สนมันมันก็ย่างลบอวยหน้าเขาเฮือน
บอก
เออมันอวยหน้าเขาเฮือนเว้นมาเสียกแล่นนำเจ้าขี่รถไปเดี๋ยวเจ้าบ่ได้นั่นเด้จะไปเลยเด้ค่ะอวยหน้าเขาเฮือนเขามาจูงเขามาก็อัดตู้
เห็นเห็นรถแม่เอี้ยวเขามา ยิ้มแล่นใส่เลย
ได้ยินเสียงรถไม่ไปลัดนะได้ยินเสียงไขประตู
ยิ้มแล่นขึ้นรถเลย
แล่นไปลัดผู้ดีคือยังเนี่ยไขประตูน่ะได้ยินเสียงไขประตูผู้ดีเหรอแล่นไปลัดเลยนะ
กินอิ่มท้องกัน
ชาเขียวบ่
อืม
กินได้เจ้าจะถิ่มเด้อขวดนมมันเด้อเพราะมันสิหมดละแกงถิ่มได้เขาบ่ฮู้บ่จะถิ่มได้
ของที่บ้านเนี่ย มันนอนนะ ยังไม่เช้าตื่นนะเอาเต้านมน้องออกมานำเด้อเด้อ มาล้าง
ฮะ
ให้กินกล่องเดียวนะพ่อมัน
ไปกินขนม
เอาให้กินรถ
มามามาไปแก้ให้มา สิกินบ่ได้อย่าลิ้นเด้อ กินได้ให้กินได้มันจะให้ลิ้นได้ อืม
จะวันสิบหาวะแม่
ตะวันสิบห้า
จะลงขายแพงเถอะ
อืมเจโน่ขายสาวหากำไรเป็นสิบ โอ้ ก็คือว่าเช้าพันเนี่ยคนขายกันเลย เช้าหา
เท่าหาอันนี้
เออเนี่ยนะเช้าหา
เอออันนี้บอกเท่าหาอันนี้สิบเออเออ
เช้าหาหมดนะอันนั้นตัวเช้าหานี่นี่เขาชื่อนั่นแต่เช้าหานะ
เศร้า มันมีอันเศร้ากันเศร้าหา
มีหมูอันนี้สงสัยตัวนี้เช้าใส่ ตัวนั้นเช้าหานะหมูยองนะ มีหมูยองนะเช้าหาอันนั้นก็ซื้อกิน
หิวเลยมาจากตลาดแบบน้องสั่นก็
กิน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 
สวยเนาะทุกโมงแม่ สิบโมงอ่ะบอก
เออเป็นที่ชีวิตโมงยังเลย เรื่องสิบนาทีก็สิบเอ็ดโมงเลย มามามาไม่ป้อนขนมหน่อยมะไปน้ำกินค่ะ อืม กิน อย่าเหยียบขนมได้เหย เหยียบนี่แหละมันเป็นถุง
มาทงน้ำแม่ น้องลุงก็กินแน่ขนม อืม
กินในเด้อวิตามินนะ
อืม
กินข้าวแล้วกินวิตามินเด้อ อย่าลืมเด้อ หมดเราค่อยจะไปซื้อมาให้กินใหม่ เจ้าไม่ต้องกินวิตามินบ่อยากเขาบำรุง
นมเนยน่ะดูดแน่น้องกินโลดลูกเอ้ย มันละกล่อง เด้อ
ซื้อข้าววิตามินมากิน
ยังคือดูดบ่อยากได้บ่เขาใส่อิหยังวะคือว่าบ่บ่ให้ใส่หยัง
ไปลูกอันนั้นลูกปัดนะ
เอาเด้อ อืมหิวข้าว กินต่อ
มามามามุม อืมกินลูกกิน กินหลายๆสองฝุ่งเด้อ ไข่มดแดงนี่ซุปแซ่บ แกงใส่ผักหวาน
ไข่มดแดงก็มีสองเจ้าฮะ
ใส่ผักหวานใส่ปลาแห้ง มีปลาแห้งใส่ผักหวานใส่ไข่มดแดงน้ำ หวายน้ำคักขันครบชุดนะ อาหารบ้านนอกเฮาเห็ดกินในไหนมันแซ่บ กินสิ่งแต่มันบริอิ่มคือกินแบบมันอ้อมแอมแกงดอกพี่น้องเลยกินผักกินหญ้าคือจังซี่แจกปลาแดกว่าจังนะ หมดมือได้เลยแม่มอนเขาได้กินแบบนี้นะ ผู้แลค่ายแรงผู้แลจังอยากเข้าอีกบัดนี้ เขาเที่ยงก็บ่อยากแล้ว ท่านกินสำนี่นะ รวยเลย ผู้แล หาหกโมงแรงผู้แลอยากเข้าเลยเด้อบาด ฮะ อืม อืมกิน
ช่วงมาสิลดแล้วล่ะ จะตูดช่วงอ่ะ
อ่าคายเลยอิ่มแล้วมากินแล้ว อิ่มเลยนะ อิ่มเลยยาแล้วคันอิ่มเอ้า อืม อืมเนี่ยกินจะค่ายเนี่ยกี่นี่ ดึงขึ้นแน่ส่ง
จืออยู่ว่าแม่สั่งแต่ละเถื่อ แม่สั่งบอก จือแล้วว่า ห้ามหนางอห้ามนิดห้ามอันนั้นใช่ไหมเฒ่า ทางความแม่เฒ่า แม่เฒ่าตื่นมาเลยเข่าให้ชุกเรียบร้อยโลด มันบอก
เขาบ่ได้ให้ลูกตัวเดี๋ยวเขาบ่ให้ลูกแล้วเขาให้ลูกจะหาโมงแล้ว บ้านเนี่ยเขาจะพาลูกจะหาโมง
ห้าโมงครึ่งช้า
ตัวเห็ดนั่นเห็ดนี่อาบน้ำอาบน้ำกินข้าว ต้องให้ได้ขิดคนแม่หมดเช้า
ตื่นมาปุ๊บหนึ่งเข่าต้องข้าวมาเข่าไว้แล้วเรียบร้อย
มากินข้าว มาเมื่อแรง
ล้างถ้วยล้างบวง
เอาอีกขิดหนึ่ง เจ้าให้ได้เมื่อละสองขิด
ปัดขี้ยุกขี้เหงื่ออ้อมเฮือน หดต้นหมอกต้นไม้ถูเฮือนถูซาน
หาเงิน
เรียกเจ้าเด้อลูกเด้อ
หาเงินเฮียนเดือนหนึ่งหาแสนเขาเฮียนเจ้านะเจ้าขี้ข้านหาเงินบ่ได้นะ
อืมเจ้าอย่าลืมเด้อแม่เด้อวันอังคารเด้อ ทางเฮือนเด้อหายเจ้าเด้อ วันอังคารไปส่งมัน
เดือนสองหาจ่ายเลยเปล่า
หืม
เดือนสองหา จ่ายเดือนใดนี่ เออจ่ายเดือนสองบ่ เดือนสามมันหมดเนาะ จ่ายเงินจ่ายเดือนสองบ่ขายโรงเรียนนี่ เดือนสามยังไม่หมด เดือนสามมันที่สิบมันนี่
จ่ายเดือนสองหายละ
อืม
เดือนสามกับวันที่หนึ่งแล้ว
ถูกวันที่หนึ่งบ่
อืม
เดี๋ยวนี้จะเป็นที่สิบเลย แล้วก็ไปโทรมาบ่
อืม
เจ้าน่ะมักลืม ไปค่ายหนึ่งมักลืม เรือ ฝัดยังอืมคือมันอึดมันหิวนี่ได้เกลือพอแห้งนะคะ
อืม หิวแห้ง
อ้า ดึงขึ้นนั่นนะ ปวดบัดแขนนี่ นักก็นักแท้
จะดึงขึ้นฮะ
ดึงขึ้นบนต้นบนตั้งพูเอาตั้งให้ง้อยเต้นขึ้นนะบ่ขึ้นบนตั้งนะ จนก้มดึงเอาเพิ่นขึ้นมา
บอลตั้งใช้
นะตั้งทางไปชวนไปหน่อยดิ
มันมันเขาเฮือนเราพุ่น
อืมมันเขาเบิ่งงั้น นั่งแง่ๆอยู่หัน เขาเลยเอาตั้งขึ้นตั้งใส่ให้ให้เพิ่นขึ้นตั้งเลยมา อุ้มใกล้ๆใช่ไหม
เดี๋ยวนี้มาออกทางเด้อรถดำเพิ่น ออกทางแล้วแม่เดี๋ยวนี้
ทางที่จะยวงขึ้นตั้งก็บ่ยวงขึ้น บ่ฮู้จัก
ออก เพ้อไว้ของใช้ประตูนี่แหละน้ำก้นรถออกนี่พอดทางอ่ะทางใครจะออกตัวนี้
อืมออกไปนี่ได้จะมาเกี่ยวไปหดกู
นั่นเหรอ
วอนแล้วมันวอนแล้ว ไปออกทางอ่ะบ่ยืนดอก
อืม
อืม
หมดตำเลยนะ เอาโกโก้
เฮ้
โกโก้
บีให้ในหนังนะคะตัวมา
กินเองมันเอาให้ แล้วมันกินนะ
นะ กิน คำเดียว โต๊ะเขา กินกินคะแนนกิน
อืมอี อืม หยิบน้ำให้แม่กินเร็ว น้ำละละมันทำให้แม่กิน เออคงมีแห้งคอเสือได้น้ำเย็น อืมน้ำสูน้ำละละบ่ได้ วันมีแห้ง มีแห้งท้อง หิวข้าวจนสั่น
นะ ทิมให้ยังเลย
ลูกก็ถามมอนเด้ออย่าดื้อเด้อบักหลาเด้อ
อิ่มก็มากินเลย
บักหลาอย่าดื้อเด้อ บักหลาหูควมพังควมเด้อลูกเด้อ
เอาไป กันมาเกิด
อืมไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ขอโมกขอบใจเด้อเขามารับชมติดตาม